มาหาช้อปปิ้งจ้า มาหาซื้อเมล็ดพันธุ์ผักไปปลูกพี่น้อง มาอั่นเบิ่งตัดสินใจยากหลายจ้า พันธุ์ผักหลายโพด จักสิเอาผักหยังไปปลูกนะจ้ะเนาะ มันหลายแนวหลายอย่างโพดแหม เบิ่งดูบ่รู้จักสิเอาผักหยังปลูกช่วงนี้นะร้อนนำ เอาไปปลูกก็ย้านแต่มันตายเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็มาหาซื้อปุ๋ยซื้อพีมอสไปเพาะเมล็ดพันธุ์นะจ๊ะเนาะ เพาะเมล็ด จักตัดสินใจยาก จักเอาหยังดี จับแล้วจับอีก จับแล้วจับอีก จะเอาแพ็กน้อยรึแพ็กใหญ่ดีก็บ่รู้ แพ็กใหญ่ก็สองร้อยกว่า แพ็กน้อยก็เจ็ดสิบกว่าบาท คันแพ็กใหญ่มันก็สิคุ้มอยู่จ้ะ มาก็มาเบิ่งโซนดอกไม้ ดอกไม้อั่น อั่นปลอมนี่ล่ะจ้ะ งามงามพี่น้อง มีแต่ดอกงามงามช่อละ เขาเขียนเป็นช่อเป็นช่อไว้ อันนี้ก็ห้าสิบเก้าบาท เป็นกล้วยไม้จ้ะ ช่อละห้าสิบเก้าบาท งามงามมีหลายสีหลายอย่างหลายอย่าง มีให้เบิ่งตระการตาโพด เบิ่งดูพี่น้อง งามเนาะ แต่ว่าเขาเฮ็ดได้คือคือ อันนี้ก็เป็นพวกใบเขียวเขียว ราคาก็สิสูงขึ้นจ้ะ พวกพวกต้นใบเขียวนี่ก็สิราคาสูงขึ้นจักหน่อย อันนี้ก็เป็นดอกดาวเรืองจ้ะ ดาวเรืองปลอมเนาะ ก็ราคาก็บ่แพงปานใดดอก สามสิบกว่าบาทช่อหนึ่ง ช่วงว่าสิหาไปตกแต่งเรือน จักสิเอาบ่เอา ย่างเลาะเลาะเลาะเบิ่งซื่อซื่อจ้ะ นี่ก็งาม หมู่นี้ก็เป็นดอกกุหลาบ ซุมดอกกุหลาบจ้ะ งามงามพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ภัทรพร สาวอีสานใต้ มาอีกแล้วจ้า นี่ก็พามาเบิ่งต้นไม้ดอกไม้จ้า อากาศร้อนจ้า อากาศร้อน ดอกไม้ก็เลยเหี่ยว รดน้ำหลายปานใด ซุ่มปานใดก็ยังเหี่ยวอยู่จ้ะนี่ คุณนายตื่นสาย เที่ยแรกกำลังงาม เทื่อแรกกำลังงามจ้า บัดนี้แดดมา ก็เลยเป็นจ่อยจ่อยจ้ะ อันนี้ก็สับปะรดบ่แม่นแม่นเนาะ สับปะรดสีเนาะ เสียงไอนี่ก็ทันได้เซาดีเด้อจ้า สับปะรดสีจ้ะพี่น้อง เบิ่งดู นี่ก็ชบา <coughs> ชบาเนาะจ้ะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้เอ้ามาแล้วเหรอลูก โอ้ยอยากมาอยากเข้าบ้านมามามามันร้อนเหรอคะ ร้อนเหรอคะวันนี้อยากเข้าบ้านเหรอคะ มามามาเข้ามาเข้ามา โอ้ยไปไปเข้าบ้านไป <laughs> น้องหมาอยากเข้าบ้าน เพื่อนมาท่านได้กวดพี่น้อง เบิ่งชื่นชมจ้ะพี่น้องชื่นชม ดอกงามงาม ชื่นชมสวยมาก ม่วงสาลีกะ โลนเบิดแล้วจ้ะ กำลังโลน อันกำลังออกก็มีจ้ะ กล้วยพี่น้องกล้วยสุกแล้ว เอามาห้อยไว้อยู่ต้นส้มโอ หน่วยบักส้มโอจ้ะก็มีอยู่สองสามหน่วยเนาะ ส้มโอจ้ะจักสิได้กินบ่ได้กินนะจ้ะ โลนเรื่อย บ่ทันได้สุกก็โลนเรื่อย นี่ก็ไปซื้อพลูด่างมาจ้ะ ซื้อพลูด่างมาว่าสิใส่กระถางหน่อย บ่ทันได้แยกออกอยู่นี่เดี๋ยวสิไปเอาออกอยู่ รดน้ำ ซื้อมาประมาณ เอ่อห้าห้ากระถางจ้ะนี่ห้ากระถางพลูด่างเนาะ <coughs> บักม่วงก็เริ่มสุกแล้วพี่น้อง จักเริ่มสุกหรือว่าเหลืองแดดก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ พู้นน่ะ ส่องเบิ่งบักม่วงก่อน พู้นน่ะ เบิ่งใหญ่อยู่ พี่น้อง ต่ำๆก็มี โอ้ยพี่น้องอยู่ต่ำๆ พู้น พู้นทางพู้นแฮ่งดกคัก พู้นเป็นส้วมเป็นส้วมอยู่ <coughs> เป็นส้วมเป็นส้วมอยู่พี่น้อง หน่วยนี่ก็อยู่ต่ำๆเหลืองค่ะ บักม่วงกำลังแก่จ้ะพี่น้อง อัน ยังก็บักเฟืองกำลังเป็นดอก บักย่อกำลังเป็นหน่วย ย่อขึ้นเองจ้ะบักย่อ ขึ้นเอง เบิ่ง อันบักนาวกระดกจ้ะเป็นหน่วย หน่วยเต็มต้นอยู่จ้ะบักนาวปีนี้ได้กินบักนาวหลายจ้ะ เต็มต้นเลยพี่น้องเต็มต้นเลย เห็นบ่พู้นน่ะ สองสามปีแล้วมันบ่เป็นไห้มันหัวก็มาเป็นไห้ปีนี้ล่ะ ที่มันดก นี่จ้ะ เฮ้จ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องไปไปหากินข้าวจ้ะหิวข้าวแล้วเนาะจ้ะเนาะ